สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ ที่แสนสดชื่นแจ่มใสนะคะ แล้วก็เบิกบานใจนะคะ วันนี้พบกันในเวลานะคะ ตอนนี้ แปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะ พี่ๆน้องๆทำอะไรกันอยู่บ้างคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจครูหนิงขนมไทยไฮโซค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหนิงThaisweets Channel นะคะ ก็มาพบกันในทุกวันในยามเช้านะคะ ก็ครูหนิงว่าพยายามให้มาให้เร็วกว่านี้นะคะ แต่ว่าติดภารกิจหลายๆอย่างเลยนะคะ ก็เลย ได้เวลานี้นะคะ ก็เลยมาเปิดกล้องไลฟ์เลยละกันนะคะ เช้านี้นะคะทำอะไรกันอยู่บ้างคะ อยู่จังหวัดอะไร อุณหภูมิเป็นยังไงบ้างนะคะ กินข้าวเช้าหรือยังคะ เช้านี้ เช้านี้ยิ้มแล้วหรือยังคะ เช้านี้มีความสุขแล้วหรือยังนะคะ เช้านี้นะคะ คิดในสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นแล้วหรือยังคะ คิดแล้วให้ความสำคัญให้พลังงานกับสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นให้มากๆนะคะ แล้วสิ่งที่คุณต้องการอยากให้จะเกิดขึ้นนั้นนะคะ ก็จะเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ให้ความสำคัญไม่ได้สนใจไม่ได้คิดถึงไม่ได้นึกถึงไม่ได้พูดถึงไม่ได้เอ่ยถึงไม่ได้ไม่ได้กระทำด้วยนะคะ มันก็ไม่เกิดขึ้น ฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้น สิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราอยากประสบความสำเร็จ สิ่งที่เราต้องการอยากจะได้รับความโชคดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพต่างๆนะคะ เราต้องสร้างนะคะ เราต้องสร้างเหตุนะคะ เราต้องคิดถึงเขา เราต้องพูดถึง เราต้องทำในสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นนะคะ นั่นเองค่ะ วันนี้ขอบคุณการรับชม ขอบคุณทุกการแชร์แบ่งปันนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามที่เพจครูหนิงขนมไทยไฮโซเนาะ ขอบคุณทุก การให้กำลังใจนะคะ ทุกช่องทางเลยนะคะ ครูหนิงก็วันนี้ก็มาใน แบบกระชับกระชับหน่อยนะคะ ก็ใช้จะหยุดอยู่ใช้เวลาตรงนี้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ เพราะว่าครูหนิงมี ตารางทำงานนะคะ ที่ต้องทำต่อนั่นเองค่ะ วันนี้เนาะก็จะอยู่กับพี่ๆน้องๆนะคะ สิบ นาทีนะคะ โอเคค่ะ สิบ นาทีนะคะ ก็ไปกันเลยละกันนะคะ วันนี้นะคะ แบ่งปันฟรีค่ะ ใครแชร์ออกไปก็ขอให้โชคดีเงินเข้าทำอะไรก็สำเร็จสมหวังนะคะ เจอเรื่องอะไรนะคะที่ที่ติดขัดอยู่ก็ขอให้มีทางออกมีทางไปนะคะ ขอให้พบแต่ความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยนะคะมีอิสรภาพทางการเงินนะคะ มีอิสรภาพทุกๆด้านทุกมิติเลยนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ โอเค เดี๋ยวครูหนิงขอแชร์ก่อนนะคะ อ่าแชร์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากเลี้ยงขนม อยากเลี้ยงกาแฟครูหนิง อยากสนับสนุนสื่อแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครูหนิงผลิตผลงานต่อไปนะคะ ให้มีให้มีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยนะคะ ค่าสนับสนุนเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าค่าอินเทอร์เน็ตนะคะ ค่าเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ แล้วก็ค่าเครื่องสำอางนะคะ ค่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าอยากสนับสนุนนะคะ ก็ส่งมาได้นะคะ ครูหนิงไม่จำกัดวงเงิน ไม่จำกัดสกุลเงิน ไม่จำกัดนะคะ นะคะ อะไรทั้งสิ้นเลยนะคะยินดีต้อนรับทั้งหมดเลยนะคะแล้วครูหนิงขอวางเลขที่บัญชีให้ก่อนเนาะก็สำหรับใครที่ นั่นแหละค่ะอยากสนับสนุนนะคะครูหนิงก็ยินดีรับหมดค่ะข้าวสารอาหารแห้งนะคะยินดีรับหมดเลยนะคะไม่ขัดเนาะใครจะให้อะไรมาครูหนิงยินดีรับหมดเลยค่ะนะคะยิ่งยิ่งให้ยิ่งได้นะคะยิ่งรับได้ยิ่งรับได้ก็ยิ่งต้องแบ่งปันนะคะให้ออกไปนั่นเองนะคะครูหนิงจะเข้ามาแชร์ เลขที่บัญชีเนาะเผื่อใครที่อยากสนับสนุนสื่อนะคะแล้วเป็นกำลังใจให้ครูหนิงนะคะก็สามารถส่งมาได้นะคะที่ธนาคารกสิกรไทยนางสาววราภรณ์ บัวภาค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด สี่ แปด แปด นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด สี่ แปด แปด นะคะ พูดบ่อยจนเขาเรียกว่าท่องนะคะท่องได้แล้วนะคะกับเลขที่บัญชีนี้นะคะ คุณล่ะคะมีเลขที่บัญชีของคุณในใจไหมคะเวลาที่มีใครรักคุณมีใครที่อยากสนับสนุนสื่อแล้วก็เป็นกำลังอยากสนับสนุนให้ชีวิตของคุณนะคะผ่านสบายราบรื่นนะคะ มีความสุขนะคะก็ต้องมีนะคะมีเลขที่บัญชีนะคะอย่าไปอายที่จะบอกว่าอ่านะคะใครที่รักที่ใครที่อยากจะให้ค่าขนมลูกหลานให้ค่าขนมนั้นอยากเลี้ยงกาแฟนะคะอ่าไม่มีเงินสดนะคะสามารถโอนเข้าบัญชีได้เลยนะคะพูดเล่นนะคะแต่ก็คิดจริงค่ะเราก็เปิดโอกาสให้เรารับความโชคดีทุกๆทิศทุกๆทางเนาะนะคะไม่ปิดกั้นนั่นเองนะคะโอเควันนี้ครูหนิงแบ่งปันฟรีค่ะสามเคล็ดลับนะคะเพิ่มสิริมงคลเร่งชีวิตโชคดีนะคะสามเคล็ดลับเพิ่มสิริมงคลเร่งชีวิตโชคดีนะคะไลฟ์ประจำวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะข้อที่หนึ่งคิดดีพูดดีทำความดีข้อที่สองรักษาความดีงามค่ะแล้วก็ข้อที่สามเจริญทางด้านดีนะคะอันนี้มีแต่เรื่องดีๆทั้งหมดเลยเนาะพลังสิริมงคลก็คือเหตุที่นำพาให้ความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนั่นเองค่ะอยากจะเร่งนะคะให้ชีวิตนะคะมีแต่ความโชคดีนะคะเราก็ต้องสร้างเหตุนะคะพลังสิริมงคลต่างๆให้เกิดขึ้นนะคะข้อแรกเลยค่ะคิดดีพูดดีทำความดีนะคะเช้านี้ครูหนิงก็ทำความดีนะคะทำหน้าที่นะคะศรีภรรยาที่ดีนะคะก็ทำขนมนะคะทำเป็นชุดกล่องของขวัญให้คุณสามีนะคะไปนะคะอ่าเขาเรียกว่าไปแบ่งปันนะคะเป็นให้ของขวัญนะคะปีใหม่นะคะก็ทำขนมเปี๊ยะรูปหัวใจขนมเปี๊ยะพาสเทลนะคะ เห็นครูหนิงแชร์มาในเพจไหมคะร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นการทำบุญนะคะการทำความดีไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะคิดดีพูดดีทำความดีเป็นบุญทั้งหมดเลยนะคะเช้านี้ครูหนิงก็นะคะเป็นตัวแทนในการทำขนมนะคะขนมเปี๊ยะพาสเทลให้คุณสามีนะคะไปแจกนะคะผู้บริหารนะคะในที่ทำงานนะคะวันนี้ก็โหมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะของ ครูหนิงพูดชื่อไม่ถูกนะคะของของการเริ่มต้นใหม่ของบริษัทที่นะคุณสามีทำงานอยู่นั่นเองนะคะก็มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคุณหนิงพอดีว่าครูหนิงก็เพิ่งรู้ว่าเขาจะอ่าเขาเรียกว่ารวมตัวกันนะคะเป็นอะไรนะ กับ ที โอ ที กับ โทรคมนะคะรวมกันนะคะจับมือรวมกันนะคะ เปลี่ยนชื่อละนะคะครูหนิงก็จำไม่ได้นะคะเห็นพี่ๆเขาโพสต์กันอยู่เนาะเมื่อเช้านี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะที่วันนี้มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นะคะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะในวันนี้นะคะก็อนุโมทนาบุญร่วมกันกับครูหนิงได้นะคะเช้านี้ครูหนิงก็นะคะทำหน้าที่นะคะของตัวเองนะคะในการทำขนมนั่นเองค่ะก็คือทำอะไรในสิ่งที่เราทำได้นะคะแล้วก็เป็นการเขาเรียกว่ามีกิจกรรมทำร่วมกันกับคนในครอบครัวนะคะนี่เป็นกิจกรรมที่ครูหนิงชอบเนาะที่ครูหนิงรักในการทำขนมนั่นเองค่ะแล้วก็ชอบแบ่งปันด้วยนะคะเชื่อว่านะคะยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งแบ่งปันยิ่งร่ำรวยนั่นเองนะคะอันนี้ก็คืออ่าเป็นกิจกรรมทำความดีนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่บ้านคุณทำกับข้าวให้ลูกให้หลานทานนะคะแม้กระทั่งให้ตัวเองทานนะคะให้ลูกให้หลานให้สามีภรรยาให้คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นบุญนะคะอันนี้หน้าที่ของเรานะคะทำด้วยความสุขนะคะทำด้วยความเบิกบานใจนะคะเป็นบุญเป็นสิริมงคลนะคะที่เกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆเป็นบุญทั้งหมดเลยนะคะทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เรายินดีรับนะคะยินดีทำยินดีรับสร้างเหตุนะคะสร้างพลังสิริมงคลนั่นเองค่ะแล้วก็เริ่มต้นสิ่งที่เราได้ทำเนาะแน่นอนค่ะมันเกิดมาจากความคิดนะคะทุกอย่างเกิดมาจากความคิดคิดดีคิดที่จะให้คิดที่จะแบ่งปันนะคะไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะคะคิดในทางบวกคิดในทางเจริญรุ่งเรืองนะคะคิดในทางทุกอย่างในแง่ดีนะคะ ความคิดเราคิดบ่อยๆคิดดีบ่อยๆคำพูดที่เราพูดสื่อสารออกมาก็เป็นคำพูดที่ดีด้วยเป็นคำพูดที่ไพเราะอ่อนหวานสนอหูนะคะพูดดีมีประโยชน์นะคะไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเบียดเบียนใครนะคะแล้วก็ ทำเราก็จะสามารถทำความดีได้เช่นเดียวกันนะคะทำความดีได้นะคะทั้งมงคลทั้งสามสิบแปดประการเลยค่ะมงคลชีวิตนะคะที่นะคะพระพุทธเจ้านะคะศาสดาของศาสนาพุทธของเราได้ให้ไว้นะคะมีตั้งสามสิบแปดประการนะคะลองไปหามาอ่านแล้วทำตามดูค่ะสร้างเหตุนะคะของชีวิตที่เป็นสิริมงคลนะคะลองทำดูค่ะบางทีก็ไม่ได้บางทีเนาะบางคนบอกว่าหูยวันนึงจะทำทั้งสามสิบแปดประการเลยเหรอนะคะก็ค่อยๆทำไปค่ะครูหนิงเชื่อว่าคุณทำได้หลายประการแน่นอนค่ะในแต่ละวันเนาะแล้วก็ไปหามาอ่านดูเนาะในนี่แหละค่ะในหนังสือเรื่องพลังสิริมงคลออกฤทธิ์ทางใจให้คุณมีชัยเหนือเมฆนะคะของอาจารย์ปูก็มีเช่นเดียวกันรวบรวมให้ได้อ่านนะคะมีในนี้นะคะหรือว่าจะ search ใน Google ถามอาจารย์ Google ก็มีเช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าอยากได้พลังสิริมงคลที่สามารถพกพาไปได้นะคะก็ไปซื้อมาอ่านเนาะในสำนัก ในอันนี้นะสามารถสั่งซื้อโดยตรงที่สำนักพิมพ์บ้านสายสวรรค์นะคะหรือว่าจะที่ร้านนายอินนะคะ ซี เอ็ด บี ทู เอส นะคะ ร้านนายอินนะคะ ซี เอ็ด นะคะร้านค้าร้านหนังสือออนไลน์นะคะก็ไปซื้อมาอ่านกันดูเนาะเพิ่มพลังสิริมงคลนะคะออกฤทธิ์ทางใจให้คุณมีชัยเหนือเมฆนั่นเองนะคะแล้วก็ ทำความดีนะคะทำความดีมีอะไรบ้างนะคะ เราเป็นเราเป็นคนนะคะเราก็สามารถรักษาศีลได้นะคะก็คือการรักษาศีลห้านั่นเองค่ะไม่ฆ่าสัตว์นะคะไม่ลักทรัพย์ใช่ไหมคะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามนะคะไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเบียดเบียนใครก็ถือว่าไม่ผิดผิดศีลข้อสี่นะคะแล้วก็ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาค่ะถ้าใครทำได้ทั้งห้าข้อนี้นะคะครูหนิงก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเหตุแห่งความเจริญรุ่งเรืองนะคะเป็นเหตุของความเจริญรุ่งเรืองในทุกประการเลยนะคะบางทีเนาะเราไม่ได้ สามารถที่ทำได้ครบหมดแต่เรารักษานะคะเรารักษาความดีงามนี้ให้ได้อย่างสม่ำเสมอเมื่อแบบเผลอตบยุงเผลอฆ่ามดนะคะเผลอทำอะไรไม่ดีนะคะเราก็เริ่มต้นใหม่ให้อภัยตัวเองเราเริ่มต้นใหม่นะคะต่อไปในข้อที่สองค่ะรักษาความดีงามนะคะรักษาความดีงามให้เหมือนนะคะเกลือที่รักษาความเค็มนะคะเกลือประเทศไหนชาติไหนก็เค็มเหมือนกันเนาะเราก็ควรที่จะรักษาความดีงามให้อยู่กับเราให้เป็นพลังสิริมงคลทำชีวิตของเราให้ดีขึ้นนะคะตกระกรรมลำบากก็จะขึ้นมาได้เร็วนะคะแล้วก็ไม่ตกระกรรมลำบากได้นานนะคะเป็นบุญเป็นบุญคุ้มครองนะคะเป็นบุญนะคะผลักดันคุณให้มีชีวิตที่ดีขึ้นงดงามขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการนะคะได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะรักษาความดีทำอย่างสม่ำเสมอนะคะเดือนนี้นะคะเดือนมกราคมนะคะปีใหม่ก็ผ่านมานะหกวันแล้วนะคะวันนี้ก็วันที่เจ็ดนะคะเราควรที่จะทำให้มันทุกวันค่ะสม่ำเสมอเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะจัดเวลาทำสมาธิทุกวันด้วยนะคะอาจจะเริ่มต้นห้านาทีสิบนาทีนะคะก่อนที่จะไปทำงานก่อนที่จะทำกิจวัตรประจำวันของเรานะคะแล้วก็ก่อนที่จะนอนด้วยนะคะครูหนิงส่วนมากจะทำช่วงเวลายามเช้าเช้านี้ครูหนิงก็นั่งสมาธิได้ประมาณยี่สิบนาทีได้นะคะก็เป็นกิจวัตรประจำวันที่ต้องทำทุกวันนะคะเพราะว่าเชื่อมั่นในความดีค่ะก็เลยทำนะคะเรายิ่งเราทำเนาะพลังใจนะคะของเราก็เพิ่มมากขึ้นพลังใจกำลังใจนะคะของเราที่ก็เพิ่มมากขึ้นด้วยพลังสมาธิก็เพิ่มมากขึ้นนะคะอยากได้เราก็ต้องทำเอาเองนะคะในในวันนี้เนาะ เรากินบุญเก่าทุกวันเราใช้บุญเก่าทุกวันอายุเราสั้นลงทุกวันฉะนั้นแล้วนะคะสิ่งที่เราควรทำเร่งสะสมบุญบารมีสะสมความดีค่ะต้องสำรวจตัวเองนะคะว่า ทำความดีอะไรมาบ้างแล้วนะคะตั้งแต่อ่ะเอาแค่ปีนี้ก่อนเนาะเริ่มต้นมาเนี่ยเริ่มต้นปีเนี่ยทำอะไรบ้างแล้วนะคะในเรื่องความดีความถูกต้องนะคะแล้วก็สิ่งไหนที่ยังไม่ได้ทำนะคะก็ทำนะคะก็ทำซะทำให้มันมากที่สุดนะคะในข้อที่สามค่ะเจริญทางด้านดีนะคะทางด้านดีทางด้านความถูกต้องทางด้านความดีงามที่งดงามนะคะ พลังสิริมงคลต่างๆอ่ะเราทำอะไรมาบ้างแล้วเรายังไม่ได้ทำอะไรเราก็เพิ่มเติมทำให้มากขึ้นคือเจริญทางด้านดีนะคะคบบัณฑิตบัณฑิตก็พาไปหาผลนะคะคบคนยังไงสะสมเรื่องยังไงก็ได้รับอย่างนั้นนะคะเขาเรียกว่าเจริญทางด้านดีนะคะใครที่เราคบแล้วนะคะใครที่เรานะคะเขาเรียกว่าคลุกคลีแล้วทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมีความสุขมีความเบิกบานใจนะคะมีเป็นเหตุแห่งความเจริญรุ่งเรืองนั่นแหละค่ะเรียกว่ากัลยาณมิตรนะคะอ่ะนะคะเดี๋ยวครูหนิงนะคะอ่านให้ฟังเนาะสำหรับนะพลังสิริมงคลออกฤทธิ์ทางใจให้คุณมีชัยเหนือเมฆเรื่องนะคะมงคลชีวิตนะคะสามสิบแปดประการมีอะไรกันบ้างนะคะเผื่อใครที่จะได้เป็นไอเดียนะคะไปทำในวันนี้นะคะทำชีวิตให้เป็นสิริมงคลเร่งความโชคดีในวันนี้นะคะมงคลที่หนึ่งนะคะก็คือไม่คบบัณฑิตค่ะมงคลที่สองคบบัณฑิตค่ะบัณฑิตพาไปหาผลนะคะไม่ ขอขออภัยค่ะข้อที่หนึ่งมงคลที่หนึ่งนะคะไม่คบคนพาลนะคะอ่านผิดนะคะไม่คบคนพาลนะคะเพราะว่าคนพาลจะพาไปหาผิดนั่นเองนะคะแล้วก็ข้อที่สองค่ะคบบัณฑิตค่ะบัณฑิตพาไปหาผลบัณฑิตในที่นี้ก็คือผู้มีปัญญานั่นเองนะคะข้อที่สามมงคลข้อที่สามบูชาบุคคลที่ควรบูชานะคะ ข้อที่สี่นะคะไปกันอย่างรวดเร็วเลยเนาะข้อที่สี่การอยู่ในที่ที่เหมาะสมนะคะข้อที่ห้าความเป็นผู้เคยทำบุญวาสนามาก่อนนะคะข้อที่หกนะคะการตั้งตนชอบนะคะข้อที่เจ็ด ความเป็นพหูสูตรนะคะก็คือการเป็นผู้ฝักใฝ่หาความรู้ความฉลาดเป็นผู้ฟังมากเล่าเล่าเรียนให้มากเรียนรู้รอบรู้นะคะนั่นเองนะคะต่อไปมงคลที่แปดนะคะเป็นผู้รอบรู้ในด้านศิลปะมงคลที่เก้านะคะมีวินัยที่ดีนะคะมงคลที่สิบกล่าววาจาเป็นสุภาษิตนะคะมงคลที่สิบเอ็ดนะคะบำรุงบิดามารดานะคะก็คือการตอบแทนพระคุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิดบุพการีของเรานั่นเองนะคะต่อไปข้อที่สิบสองการสงเคราะห์บุตรการเขาเรียกว่าสงเคราะห์บุตรก็คือการ ดูแลนะคะบุตรหลานให้ดีนั่นเองเนาะมงคลที่สิบสามการสงเคราะห์ภรรยานะคะการให้ดูแลภรรยาสามีในหน้าที่ตนที่ดีนะคะ มงคลที่สิบสี่การทำงานไม่ให้คั่งค้าง มงคลที่สิบห้าการให้ทานนะคะเห็นไหมคะการให้ทานมีทั้งนะวัตถุทานธรรมทานอภัยทานเช้านี้ใครทำทั้งหมดแล้วครูหนิงก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะเช้านี้ครูหนิงก็ทำนะคะวัตถุทานนะคะธรรมทานแล้วก็อภัยทานเรียบร้อยแล้วนะคะทำขนมนะคะให้คุณสามีนะคะไปเป็นชุดของขวัญนนั่นเองนะคะต่อไปมงคลที่สิบหกการประพฤติธรรมนะคะมงคลที่สิบเจ็ดการสงเคราะห์ญาติมงคลที่สิบแปดนะคะ การทำงานที่ไม่ให้โทษนะคะมงคลที่สิบเก้านะคะละเว้นจากบาปนะคะอันนี้ก็คือยกตัวอย่างนะคะมงคลสามสิบแปดประการนะคะอันนี้ครูหนิงยกตัวอย่างถึงมงคลที่สิบเก้านะคะแล้วก็ใครอยากรู้ว่ามงคลสามสิบแปดประการที่ทำชีวิตให้ของทำชีวิตของคุณให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นได้นั้นนะคะมีอะไรกันบ้างนะคะไปหามาอ่านแล้วทำตามนะคะแล้วทำตามนะคะสร้างเหตุแห่งความเจริญรุ่งเรืองความเจริญรุ่งเรืองความเป็นสิริมงคลนะคะเหตุแห่งความร่ำรวยต่างๆนะคะก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณสร้างเหตุแล้วได้ผลแน่นอนค่ะสร้างเหตุพิเศษนะคะย่อมได้ผลพิเศษนะคะสร้างเหตุที่ดีย่อมได้ผลที่ดีแน่นอนนะคะคุณทำได้ค่ะทุกอย่างผ่านสบายนะคะเพราะว่าคุณคือคนดีนะคะคู่ควรกับสิ่งที่ดีเสมอนะคะคุณคือคนดีคู่ควรกับสิ่งที่ดีเสมอนะคะวันนี้ครูหนิงก็มาในแบบกระชับนะคะฉับไวนะคะรวดเร็วแล้วก็ลองไปทำดูนะคะไม่ต้องเชื่อครูหนิงนะคะไม่ต้องเชื่อค่ะลองทำดูลองทำตามดูนะคะปีใหม่แล้วนะคะควรทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีนะคะเร่งความโชคดีให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเพราะว่าเวลามันมีค่าแล้วก็เวลาก็ผ่านไปเร็วทุกวันเวลาไม่คอยท่าแล้วก็เราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าเราจะตายวันตายพรุ่งเนาะเราจงทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำให้มากที่สุดเจริญทางด้านดีคิดดีพูดดีทำความดีเจริญทางด้านดีรักษาความดีงามให้อยู่กับตัวเรานะคะตลอดชีวิตตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะตลอดลมหายใจเลยนะคะตลอดนะคะอายุขัยของเรานะคะวันนี้ครูหนิงนะคะสวัสดีค่ะนะคะคุณยายพี่มังกรนะคะขอบคุณการรับชมขอบคุณทุกการแชร์แบ่งปันขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ส่งมาให้ครูหนิงนะคะวันนี้ครูหนิงมาฉบับรวดเร็วนะคะเพราะว่ามีตารางการทำงานที่แน่นมากนะคะโหยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ไม่พอเลยนะคะสำหรับนะคะครูหนิงเนี่ยเมื่อวานนี้นะคะทำอะไรก็ไม่ทันนะคะกว่าจะได้นอนนี่เกือบจะห้าทุ่มนะคะกว่าจะสำเร็จนะคะรู้รู้ล่วงนะคะถ้าแบบเป็นเรียลลิตี้ถ้ามีกล้องจับดูเนี่ยโหคุณคุณจะเห็นครูหนิงเดินทั้งวันเลยนะคะก็มีพักบ้างนะคะก็ส่งกำลังใจให้พี่ๆน้องๆนะคะในวันนี้วันนี้โชคดีวันนี้เงินเข้าทุกอย่างผ่านสบายนะคะเจอคนรักจริงเจอคนจริงใจนะคะมีปัญหาอะไรก็ที่ประสบพบเจออยู่ก็ขอให้ คลี่คลายนะคะเร็ววันนะคะไม่มีอะไรที่อยู่กับเราถาวรนะคะ ไม่มีอะไรกับ ไม่มีอะไรที่อยู่กับเราถาวรนะคะ ไม่ว่าจะคนสัตว์สิ่งของสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวมันก็ผ่านไปสิ่งที่อยู่กับเราถาวรก็คือนะคะความดีนะคะความดีงามบุญบารมีที่อยู่ในตัวคุณนี่แหละค่ะติดตัวคุณไปทุกภพทุกชาตินะคะฉะนั้นแล้วทำให้มากๆนะคะวันนี้นะคะลากันไปแล้วค่ะครูหนิงวราภรณ์ บัวภาสวัสดีค่ะ บ๊ายบายวันนี้โชคดีวันนี้เงินเข้านะคะทุกอย่างผ่านสบายค่ะวันนี้โชคดีวันนี้เงินเข้าทุกอย่างผ่านสบายนะคะคุณทำได้ค่ะคุณคือคนดีคู่ควรกับสิ่งที่ดีเสมอนะคะสร้างเหตุยังไงก็ได้รับผลอย่างนั้นนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะบ๊ายบายค่ะ